โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับรายการนอกเรื่องตามใจฉันนะครับ วันนี้ผมมาที่งาน Thailand Comic Con สองพันยี่สิบสาม นะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะมาดูบรรยากาศภายในงานนะครับ นี่คือเอ่อหน้างานนะครับ โดยคุณผู้ชมสามารถไปซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์ที่อยู่ด้านนู้นได้เลยนะครับ ที่เป็นทีวีสามจอนั่นแหละครับ บัตรใบละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะครับ รอให้พวกเขาเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะครับ โอเค ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราเข้างานกันแล้วนะครับผม นี่ก็คือตัวบัตรของมันนะครับคุณผู้ชม โอเค เอาละครับ ตอนนี้ผมเข้ามาในงานแล้วนะครับผม <laughs> นี่มาถึงก็เจอเอ่อ Optimus Prime ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรา เชิญชมดูงานกันเลยนะครับผม ไปกันเลยจ้า นี่ฮะ ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็น Yolo Pass แล้วก็ตรงนี้เป็น Hero Cross เอาเป็นว่าผมบอกคุณผู้ชมงี้ครับว่าถ้าคุณผู้ชมได้ดูแผนผังงานมาแล้วเนี่ยนี่ฮะ อันนี้คือเป็นส่วนของหน้าทางเข้าของฮอนะครับ นี่เดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมดูเลยจ้า นี่ Chainsaw Man มาฮะ นี่โอ้โหอย่างสวยเลยครับ อยู่ใน Toy Story Store นะครับ Store ขออภัยอ่านผิด มีฟังโกะด้วยครับผมนี่ฮะของเล่นของฟังโกะเนาะ แล้วก็โอ้โหยูนิคอร์นครับนี่ยูนิคอร์นแล้วก็ มีอะไรหลายอย่างเลย ชื่อ Angel Figure Toys นะครับส่วนอันนี้ Mighty Jack Mighty Jax นะครับ อ่านผิดขออภัยที่อ่านผิด นี่ Soap Studio นี่ อุ้ยมีนี่ด้วยฮะ น่าจะเป็นตู้สติกเกอร์ครับผม จะว่าไปแล้วนะครับ ตู้สติกเกอร์เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเลยนะฮะ นี่ ทางนู้นจะเป็น Good Smile Company นะครับ ที่เป็นสีส้มนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็น บูธของ Beast Kingdom อ่านี่ฮะ ของเล่นเต็มเลยจ้า ซึ่งนอกจาก Good Smile แล้วเนี่ยนี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นอะไรอ่ะ เอ่ออ๋อของอนิเมะฮะ ของอนิเมะอ่าเดี๋ยวลองไปดูนิดนึงละกันอ่าผมให้คุณผู้ชมดูด้านบนละกันนะฮะนี่ประมาณนี้ครับ โอเค นี่ฮะ โอเคครับ มาเรามาส่วนตรงนี้บ้างครับ Algorithm Project โอเค อันนี้ Oishi Studio อืม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าร้านเขาเขาเรียกอย่างนั้นหรือเปล่านะฮะ อันนี้จะเป็นบูธของ Big One นี่ Big One คุณผู้ชมคงทราบดีว่า Big One นี่ก็อยู่กับอยู่คู่กับคนไทยมานานหลายปีละ นี่ฮะตรงนี้ก็มีตู้สติ๊กเกอร์เหมือนกันแต่อันนี้เป็นฝั่งดิสนีย์ครับ อันนี้จะเป็นบูธ Robot Time เมื่อกี้ Soap Studio เนาะนี่ Robot Time บ้างครับ อันนี้เป็นบูธ Neverland นี่ อุ้ย ไม่มีอะไรฮะสะดุดครับ โอเค ไปต่อ เอส เอส Work นี่ฮะมีการพามาขายด้วยครับ ร้านชื่อ Spirit Toy and Model นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้หน่อยละกัน นี่ฮะ Optimus Prime ฮะ แน่นอนว่าคุณผู้ชมคงทราบนะครับ ในช่วงนี้ One Piece ซีรีส์ของใน Netflix เนี่ย โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรละนิยมมากๆอ่ะ เออ แต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้ดูนะครับ แต่เห็นบอกว่าโคตรสนุกอ่ะ เอางี้ละกันครับ อ่ะ เอาหน่อยละกันครับ นี่นี่คือพวกของเล่นของ Transformer นะครับ ของค่าย Europart นะครับผม นี่ ว้าว นี่ฮะ Optimus Prime เนี่ยเดี๋ยวลองเข้าไปใกล้หน่อยละกันนะครับ Transformer Light อ๋อ โอเค จากภาพยนตร์ฮะภาคล่าสุด โอเคครับ อ่ะ เราผ่านตรงนี้กันเลยนะครับผม อ๋อ เป็นบูธ Hot Toys ครับ คุณผู้ชมนี่บูธ Hot Toys อันนี้เป็นบูธ Animate Run ไปดูหน่อยละกันนะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็น สติกเกอร์หรือเปล่านะในสมัยก่อนผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้เอาจริงๆนะผมดูแล้วก็ดูย้อนวัยดีนะครับนี่ อ๋อจริงด้วยคุณผู้ชมเนี่ยฮะ สมุดสะสมสติกเกอร์แปดหกอุลตร้าแมนนี่ฮะอ่ะโอเคเอาประมาณนี้ครับสำหรับบูธ Animate Run เนาะ มาเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น PlayStation นี่ นี่อันนี้คือบรรยากาศร้านหรือบูธ Spirit Toys and Model นะครับ ไม่ได้มีแค่กันพลามันมีอย่างอื่นด้วยจ้าอือหือ อันนี้เอ่อ พี เอส จี เอ Authentication นะครับนี่ โอเคส่วนอันนี้ก็เป็น Sungus Aniton ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะ อันนี้บริษัท Meloverse นะครับนี่บริษัท Meloverse เนาะอันนี้ <laughs> อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านอะไรนะครับ นี่ฮะอ๋อนี่เป็นขายของของนี่เลยมี มันจะมี One Piece Dragon Ball นะฮะนี่มี Death Note ด้วยครับผม แล้วก็ตรงนี้โอ้นี่ฮะมีเนนดอยมาขายด้วยครับนี่เนนดอยแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย Hunter Toys ครับนี่ร้าน Hunter Toys คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะครับร้านนี้ นี่ฮะอ๋อทางเข้าอยู่นี่ครับ Hunter Toys คุณผู้ชมเข้าไปดูได้เลยจ้า ส่วนอันนี้ The Glass ครับผมนี่ The Glass Shop ครับอือหือ Amon Trade นี่ยังไม่เปิด อันนี้ผมขออนุญาตไม่อ่านแล้วกันไม่อ๋อใช่ใช่เจอแล้วครับเพียไคครับอ่าชื่อเพียไคส่วนอันนี้ก็คือ Exit Toys นะครับนี่ แล้วก็อันนี้ครับอ๋อมาดูตรงนี้หน่อยอันนี้ยังไม่เห็นเลย อันนี้ก็จะเป็น ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันคืออะไรนะเป็นเป็นบูธ อ๋ออันนี้เป็นบูธของพวกบอร์ดเกมฮะอ่าเอาประมาณนี้ละกันแล้วก็ตรงนี้ก็ซัม Summoner Master Legacy นะครับอันนั้น B Hero อ่าเนี่ยฮะ โอเคเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับหน้าทางเข้าฮอนี่แหละครับผมอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปในฮอกันนะครับคุณผู้ชมโอเค เอาละครับตอนนี้ผมเข้ามาในงานแล้วนะครับอันนี้จะเป็นบูธของ Amazon Prime Video นะครับผมอ่า อันนี้ The Killer Pass เนาะอันนี้ เป็นร้านขาย Ignite ฮะอันนี้ Ignite ตอนแรกผมคิดว่าเป็นยูเมยะอีกไม่ใช่นะครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูทางนี้ก่อนนี่มี Playhouse อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ Playhouse มันจะมี figure เอ่อของดิสนีย์อยู่ด้วยครับผมนี่เต็มไปหมดเลยครับเป็นแอนิเมชันของดิสนีย์และพิกซ่าผสมปนเปอันนี้ก็จะเป็นร้านพิกซ่าลาวาอะไรอะมารุโคเมะ อันนี้เอ่อวาคอมอันนี้ comic co th and card co th นะฮะอ่าอันนี้บรรยากาศร้านจ้า นี่ฮะ ว้าวโอ้นี่มันแบบว่าย้อนยุคเหมือนกันนะครับเป็น comic ยุคเก่าอ่ะเออปกปก comic ยุคเก่าเอาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะโอเค ส่วนด้านหลังของบูธ Amazon Prime Video นะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นหนังสืออ๋อ อ่ารู้สึกจะของค่ายฟีนิกซ์มั้งฮะน่าจะของฟีนิกซ์เออจริงด้วยคุณผู้ชม จะบอกว่าตรงนี้นะครับมันเป็นน่าจะเป็นบูธของฟีนิกซ์โดยตรงเลยอ่าด้านหลังของบูธ Amazon Prime นะครับส่วนอันนี้นะครับเรามาดูตรงนี้บ้าง อ่าตรงนี้ชื่อว่า Necrolock นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยย้อนมาละกันขออนุญาตกลับไปส่วนของ อ่า Amazon Prime อีกทีก่อนนะฮะ อันนี้เป็นเอ่อ Apple Chip นะครับ อันนี้ก็ขายของ แบบว่าอ่ะ คุณผู้หญิงที่สามารถมาซื้อได้เลยเป็นเคสมือถือ มีทั้งของดิสนีย์มีอะไรหลายอย่างนะฮะ อ่า โอเคครับ แล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นอะไรอะ Medium and More มั้งฮะไม่แน่ใจ อ่า นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นยีกิยีคิทัตทูไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนี่ฮะ สิงคโปร์ Electric ฟาโลอะไรอะ ฟาโลฮอสอะไรประมาณนี้เออครับผม เดี๋ยวค่อยเอ่ออ้อมไปดูแล้วกัน เราเดินตรงนี้ก่อน อันนี้ครับก็จะเป็นแฮสการ์ดอ่ะอันนี้เป็นร้านซื้อผ้านะครับแฮสการ์ดเนาะแล้วก็โจนส์ห้าร้อยไม่ใช่ไม่ใช่โจรขโมยนะ อันนี้โจนส์ภาษาอังกฤษนะฮะโจนส์ห้าร้อยนี่ฮะอันนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าเหมือนกัน อันนี้ใบอะไรอะเบลลอนเลสโปรเกรสมั้งครับผมอ่ะพี่ขออภัยนะครับ อ่าโอเค ส่วนตรงนี้รู้สึกจะเป็นฝั่งเสื้อผ้าแล้วนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามาถูกงานปะเนี่ยแต่ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเราเดินดูแล้วกันนะครับ
这不可能！我说你冷气都没有来装哎，啊，还没有来装哎，怎么可能下礼拜要装？
ฮัลโหล test test โอเคครับกำลังดีครับ
ฮัลโหลฮัลโหลอ่ะของหนูเบากว่าปะหรือว่าโอเค
ได้ได้ครับ พอแล้วพอแล้ว
โอ้ตรงนี้มีศิลปะแสดงด้วยฮะ อ๋อ ให้คนมาวาดเองได้นี่
สวัสดีครับ
free art อยู่ตรงนี้ฮะ
สวัสดีทุกคนในงานนะครับ ดีทุกคนมากนะครับทุกคนดีที่อยู่กันนะ
เอ อ๋อ ตรงนี้มันเหมือนจะเป็นจุดขายเสื้อผ้านะครับผม อืม นี่ฮะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วเราดูสักหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมขอไม่พูดอะไรมากละกัน แต่เอาเป็นว่าตรงนี้คือจะเป็นจุดพวก ผสมปนเปอ่ะมีแฟชั่น แล้วก็จะมีขายพวกนี้ด้วยนะครับ อืม เนี่ยมีรองเท้าขายด้วย และอะไรหลายอย่างคุณผู้ชมต้องมาดูเองละกันนะฮะในจุดนี้ อ๋อยังมีบูธอีกเพียบมาอ๋ออันนี้เป็นบูธแบบว่า อาจจะอธิบายไงดีอ่ะนี่ฮะ อ่ะเอาเป็นว่าให้คุณให้คุณผู้ชมดูแบบนี้ละกันเนาะ โอ้มีคนคอสซอมบี้หนึ่งร้อยด้วยฮะเมสซอมบี้หนึ่งร้อย นี่ฮะ อ๋อนี่จะเป็นจุดของคอสเพลเยอร์ครับผมของขายของคอสเพลเยอร์แล้วก็มีอะไรหลายอย่างเลยเนี่ยฮะอ๋อ ส่วนด้านนู้นนะครับเป็นเวทีหลักครับผมอืม นี่ ไอ้ตรงนี้ผมคิดว่านะครับไอ้ลานกว้างตรงกลางเนี้ย แบบว่า สามารถมาเล่นสเก็ตได้นะฮะอ่า นี่ฮะอ๋อยูเมยะอยู่นี่ครับผมเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นอือฮึ ตอนนี้เขาเพิ่งจัดของอยู่ครับ
ยี่สิบถึงยี่สิบสองตุลาคุณพี่จ๋ารับพัดได้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น Character Studio ขายอันนี้น่าจะเป็นดิสนีย์ล้วนๆเลยเนี่ยมาเวลกับอะไรเนี่ยอ่าครับผมอันนี้ Skylight Pictures นะครับนี่มี figure ตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยจ้า เดี๋ยวลองไปดูหน่อยแล้วกันว่า Skylight Picture เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับนี่ Skylight Picture นี่ฮะโอ้มีจาก Final ด้วยนี่ครับ มี Final หน้ากากเสืออู้อะไรหลายอย่างเลยฮะเออ อันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้ผม เดินผ่านหรือยังนะผมจำไม่ได้แล้วอะไรอ่ะ ไอ ที ซี Trading มั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะอ่านี่นี่นี่ครับผมขออภัยที่ลืมให้ดูครับ มีเด็ก Sketch Shop อ๋อนี่ไงร้าน Sketch Shop นะครับเมื่อกี้ตรงนี้เดินไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้ไข่สามโอเค
เดี๋ยวผมรอก่อน
เดี๋ยวเอาใหม่ละกัน
เดี๋ยวถ้าคอมเขามาเซตอีกเครื่องครบเมื่อไหร่
นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันอ๋อข้างในนี้มันจะเหมือนกับเป็นขายของเสื้อผ้านะฮะอ๋อประมาณนี้โอเค เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันครับสำหรับบรรยากาศในฮอลล์ของงาน Thailand Comic Con สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูอีกทีละกันเนาะ นี่ฮะ เอาแบบนี้คุณผู้ชมดูเลยละกันเนาะนี่ โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของบรรยากาศงาน Thailand Comic Con สองพันยี่สิบสาม ที่ผมเอามาฝากคุณผู้ชมนะครับผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเสียงไม่ได้ยินยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะฮะอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับไปละจ้าสวัสดีครับ